ตอนนี้ทุกคนพร้อมกันหรือยังครับ พร้อมจะเจอกับพี่เปียกกันหรือยัง ถ้าใครพร้อมแล้วพิมพ์พร้อมหน้าแชทให้ผมหน่อยครับ ผมขอพร้อมหน่อย โอ้ตอนนี้วันนี้คึกคักกันมากเลยนะครับ แชทรัวๆเลยครับ สวัสดีทั้ง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า คนที่อยู่ด้วยกันในตอนนี้นะครับผม อ่า ตอนนี้นะครับ ในเมื่อทุกคนพร้อมกันมาแล้วนะครับ ก็อย่างที่ทุกคนรอคอยครับ ผมจะขออนุญาตส่งต่อเวทีนี้นะครับ ให้กับพี่เปียกเลยแล้วกันนะครับ ผมคุณบุญชัยลิ่มอติบูลย์นะครับ ซี อี โอ แอปพลิเคชันมูมอของพวกเรานะครับ พี่เปียกสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พี่เปียกคร
สัวัสดีครับ
บ
ก็ทักทายทุกคนอย่างเป็นทางการอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ขอต้อนรับนะครับเข้าสู่รายการ CEO Talk นะครับ ซึ่งเราก็จะมาเจอกันทุกๆเดือนนะครับ ตอนช่วงวันจันทร์ของปลายเดือนนะครับ ทุกเดือนเราจะมาเจอกันแบบนี้นะครับ ยังไงก็ตามเนี่ยก็ตอนนี้นะครับประเทศไทยเดือน เดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ยเราก็เปิดประเทศให้ ชาวต่างชาติเข้ามาเที่ยวประเทศไทยได้แล้วนะครับตอนนี้ถ้าเกิดผมกลับไปก็ไม่ต้องกักตัวแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็มีแผนการที่จะกลับไปในเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ก็ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ต้องก็ยังไงก็ตามนะครับ ก็อยากฝากให้ pacer แล้วก็สมาชิกมูมอทุกท่านนะครับ หรือว่าใครยังไม่ได้เป็น pacer นะครับ แล้วก็มาฟังอยู่วันนี้เนี่ยนะครับ ก็ยังไงฝากขอให้ทุกคนระวังตัวกันไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้โควิดแม้ว่าทุกคนหลายๆคนเนี่ยก็จะฉีดเข็มสามเข็มสี่กันไปหมดแล้วนะครับ แต่ว่าเราก็ ยังการ์ดตกไม่ได้นะครับ อยากจะให้ทุกคนระวังกันตรงนี้ด้วยนะครับ ขอทักทายสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีคุณ สกาวรุต นะครับ สวัสดีคุณทรงพลครับ นะครับ สวัสดีคุณธนพรนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วก็ช่วยกันแชร์ ช่วยกันไลค์ด้วยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจกันวันนี้นะครับ ตอนนี้มีคนดู สองร้อย กว่าคนแล้วนะครับ <coughs> คุณจักรจันทร์สวัสดีครับผม คุณกมลรัตน์นะครับ สวัสดีครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราคุยกันคร่าวๆเนาะว่าเราจะ เราจะมาพูดคุยอะไรกันบ้างนะครับ ทุกครั้งนะครับกับรายการ CEO Talk เนี่ยจะมีสองส่วนหลักๆนะครับ ส่วนแรกก็จะเป็นการอัปเดตข่าวสารของมูมอนะครับให้กับสมาชิกทุกท่านนะครับ อีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวของ สิ่งดีๆนะครับที่ตัวผมเองเนี่ยอาจจะได้ไปฟังไปอ่านมานะครับ แล้วก็อยากจะแชร์ให้กับทุกๆท่านเพื่อเป็นประโยชน์นะครับในการทำงานแล้วก็ดำรงชีวิตด้วยนะครับ สวัสดีครับคุณชูชาตินะครับสวัสดีคุณการนิชานะครับคุณอนงทิพย์สวัสดีครับคุณกุลธิดานะครับคุณสุพัชชาอ่านะครับตอนนี้เนี่ยเห็นผมใส่ เต็มยศขนาดนี้นะครับคอตั้งมาเลยเนี่ยเพราะว่าตอนนี้ที่ปักกิ่งเนี่ยเป็นตัวเลขตัวเดียวแล้วนะครับแล้วก็ ภายในอาทิตย์สองอาทิตย์นี้เนี่ยก็อากาศน่าจะติดลบแล้วนะครับแต่ได้ยินข่าวว่าที่ประเทศไทยก็ยังร้อนอยู่เพราะฉะนั้นก็ คือคือผม คาดหวังนะครับว่าลมหนาวจากที่นี่เนี่ยจะพัดไปสู่ประเทศไทยด้วยนะครับเพราะที่นี่หนาวเกินไปเนอะที่เมืองไทยก็ยังร้อนกันเกินไปอยู่นะก็อยากจะให้ที่ บ้านเรานะครับที่ใครอยู่ที่กรุงเทพหรือว่าอยู่ที่จังหวัด ไหนๆเนี่ยนะครับก็อยากจะให้ลมหนาวที่นี่แบ่งไปด้วยนะครับเพราะว่าหนาวเหลือเกินนะครับที่นี่อ่ะ วันนี้นะครับสิ่งที่ผมอยากจะมาอัปเดตให้กับทุกๆคนนะครับก็จะมีหลายเรื่องด้วยกันนะ เรื่องแรกเลยก่อนอื่นนะครับข่าวดีนะครับข่าวดีที่อยากจะมาอัปเดตให้ทุกคนฟังนะครับก็คือว่าในเดือนธันวาคมเนี่ยเราจะมีฟีเจอร์พิเศษนะครับเราจะมีฟีเจอร์ใหม่นะซึ่งฟีเจอร์ใหม่นี้ก็คือ Discount Card นะครับหรือว่าบัตรส่วนลดนะบัตรส่วนลดทำงานยังไงนะครับบัตรส่วนลดทำงานยังไงนะ บัตรส่วนลดเนี่ยก็คือเราสามารถซื้อบัตรส่วนลดแล้วก็สะสม เอ็ม พี ได้ก่อนเลยนะครับแล้วค่อยใช้บัตรส่วนลดตัวนั้นเนี่ยนะมาซื้อสินค้าแล้วก็เป็นส่วนลดต่างๆในมูมอได้แต่ว่าในการซื้อสินค้านะครับในการซื้อสินค้า ที่เราใช้บัตรส่วนลดเนี่ยก็เราจะต้อง จ่ายส่วนต่างของตัวสินค้าด้วยนะแต่ว่ามันก็จะมีลดราคาไปยกตัวอย่างนะครับอย่างเช่นบิงโกลคอลลาเจนของเรานะครับบิงโกลคอลลาเจนของเราเนี่ยเราขายราคาปกติอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทถูกไหมครับแต่ถ้าเกิด เป็น Pacer เนี่ยก็จะซื้อได้ในราคา หนึ่งพันหกร้อยหกสิบห้า บาทนะครับเพราะว่าจะมี cashback ตรงนั้นเราก็จะได้เงินคืนตรงนั้นไปแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดเราใช้บัตรส่วนลดเนี่ยก็จะลดลงไปอีกพันประมาณพันกว่าบาทนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็จะซื้อบิงโกลได้ในราคาแค่หกร้อยกว่าบาทนะครับโดยเราต้องใช้คู่กับบัตรส่วนลดนะครับแต่ว่าการใช้บัตรส่วนลดตรงนี้เนี่ยนะครับเราก็จะไม่ได้ เอ็ม พี แล้วนะครับเพราะว่าเราได้สะสม เอ็ม พี ในตอนช่วงที่ เราซื้อบัตรส่วนลดไปแล้วนะครับซึ่งกำหนดการอย่างเป็นทางการนะครับวันนี้ก็อยากจะประกาศให้ทุกคนทราบนะครับอยากจะเล่าให้ทุกคนอย่างชัดเจนเลยนะครับกำหนดการที่เราจะเปิดใช้บัตรส่วนลดนะครับหรือว่าเราเรียกตัวย่อๆว่า ดี ซี นะหรือว่า Discount Card เนี่ยนะครับ ดี ซี เราจะเริ่มเปิดใช้วันที่แปดธันวาคมนะครับแปดธันวาคมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เรามีโปรโมชั่นดีๆนะตั้งแต่วันที่หนึ่งเลยนะครับบัตรส่วนลดสิ่งที่เราต้องการเปิดขึ้นมาเนี่ยเพื่อว่าอะไรนะครับเพราะว่าหลายๆท่านนะครับหลายๆท่านที่อาจจะไปชวน Pacer ใหม่เข้ามาร่วมทำ รูปแบบการแชร์การตลาดคืนนะครับค่าการตลาดคืนกับมูมอเนี่ยนะครับ หลายๆคนที่เป็นคนใหม่อาจจะยังตัดสินใจซื้อไม่ได้ว่าจะซื้ออะไรดีนะครับสามารถซื้อบัตรส่วนลดไปก่อนนะแล้วค่อย ไปคิดทีหลังนะครับว่าเอ้ยเราจะซื้ออะไรดีนะครับอันนี้ก็อยากจะให้เป็นประโยชน์กับ Pacer ทุกๆท่านรวมถึงการ รวมถึงการชวน ผู้ที่เราคิดว่าเหมาะสมจะมาร่วมทีมกับเรานะครับเข้ามาอยู่ในมูมอนะครับอย่าลืมว่ามูมอสิ่งที่เราพยายามทำกันอยู่นะครับก็เพื่อเพื่อที่จุดมุ่งหมายของเรานะเพื่อที่นะครับอยากจะให้ทุกคนที่มาร่วมกับเราเนี่ยมีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับทั้งสมาชิกทุกท่านนะรวมถึงเจ้าของร้านค้าเจ้าของสินค้าต่างๆที่มารวม ที่มาร่วมกับเรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะ ทางแพลตฟอร์มมูมอของเราเนี่ยเราก็พยายามจะ ปรับปรุงนะครับแล้วก็คิดค้นฟีเจอร์ใหม่ๆนะทำให้ทุกคนเข้ามาแล้วก็ใช้จ่ายกันได้อย่างเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะครับโอเคมีหลายคนบอกว่าสุดปังนะครับ ดี ซี อ่าแน่นอนนะครับฟีเจอร์ต่างๆเหล่านี้นะครับเราทำเพื่อ Pacer ทุกท่านนะครับ ข่าวดีข้อที่สองนะครับข่าวดีเรื่องที่สองเนี่ยนะครับข่าวดีเรื่องที่สองก็คือนะครับเราจะมีการคืนกำไรนะเราจะมีการคืนกำไรให้กับ Pacer ของเรานะครับที่ เป็น Pacer ในเดือนนั้นๆนะครับหรือว่าที่ สะสมครบ สองร้อยห้าสิบ เอ็ม พี หรือที่เราเรียกว่าเป็น Active Pacer ในเดือนนั้นๆนะครับซึ่ง เบื้องต้นเนี่ยหลายๆคนอาจจะได้ยินข่าวแล้วนะครับก็คือเราจะมีการนะเราจะมีการขายทองนะครับซึ่งก็จะเริ่มเร็วๆนี้แหละนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเรื่องกำหนดการจะบอกกันอีกทีหนึ่งนะครับก็ติดตามรอติดตามโปรโมชั่นกันได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับ จะให้ สิทธิ์เฉพาะคนที่ สะสมยอดครบ สองร้อยห้าสิบ เอ็ม พี แล้วเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครมีสินค้าที่ถูกใจอยู่แล้วเราซื้อกันตั้งแต่ต้นเดือนได้เลยนะครับแล้วเราก็จะมี โปรโมชั่นเหล่านี้เนี่ยโปรโมชั่นดีๆเหล่านี้นะครับคืนกำไรยังไงโปรโมชั่นที่เราตั้งไว้เนี่ยก็คือซื้อทองหนึ่งบาทลดเลย หนึ่งพัน บาท นะครับใครที่ซื้อทองหนึ่งบาทตอนนี้ราคาน่าจะประมาณ สองหมื่นแปดพัน บาทแล้วเนาะ สองหมื่นแปดพัน กว่าบาทเนี่ยเราจะ ทำเงินคืนส่วนต่างก็คือ หนึ่งพัน บาทเนี่ยเป็น เป็นสิทธิพิเศษนะครับหรือว่าเป็นการคืนกำไรให้กับ Pacer ของเราได้ทันทีนะแต่ว่าจะต้องเป็น Active Pacer เท่านั้นนะครับจะต้องเป็น Active Pacer เท่านั้นนะครับแล้วเราก็พยายามจะหาสินค้าอื่นๆนะเข้ามาทำโปรโมชั่นแบบนี้เรื่อยๆด้วยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องบอกก่อนนะว่าเรามีจำกัดสิทธิ์นะครับเพราะฉะนั้นใครก็ตามนะใครก็ตามที่อยากจะมาร่วมรางวัลนะครับอยากจะมาร่วม รับสิทธิพิเศษต่างๆเหล่านี้นะครับใครที่เป็นคนสะสมทองอยู่แล้วใช่ไหมหรือว่าซองซื้อทองเพื่อลงทุนหรือนะหรือจะซื้อไปขายต่อเนี่ยคุณก็กำไรเลยทันที หนึ่งพัน บาทใช่ไหมเพราะว่าเราก็ขายราคาทองทั่วไปเลยนะครับ แต่ว่านะครับก็อย่างที่บอกก็คือเรามีข้อจำกัดก็คือต้องเป็น Active Pacer เท่านั้นนะครับแล้วเราก็จะมีการจัดโปรโมชั่นแบบนี้เนี่ยทุกอาทิตย์เลยนะครับเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะร่วมนะใครที่อยากจะร่วมโปรโมชั่นแบบนี้เนี่ย อย่าลืมนะครับต้องเป็น Active Pacer เท่านั้นก็คือคุณต้องสะสมครบ สองร้อยห้าสิบ เอ็ม พี ก่อนนะถึงจะร่วมโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ของเราได้นะครับ อ่านะครับ นอกจากทองเนี่ยเราก็มี plan นะว่าจะมีสินค้าหลายๆอย่างตัวอื่นๆด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าเป็นการ <coughs> นะถือว่าเป็นการคืนกำไรให้กับเฉพาะ Pacer ของเราเท่านั้นนะครับซึ่งตัว ทีมงานของเราเนี่ยนะครับทีมงานของเราก็คิดว่านี่ก็จะเป็นเครื่องมืออีกหนึ่งเครื่องมือนะครับที่ Pacer ของเราเนี่ยจะไปชวน คนใหม่ให้เข้ามาร่วมกับ มูมอของเราได้นะครับเห็นไหมว่ามูมอเรามีโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดคุณจะร่วมกับเราเนี่ยต้องเป็น Pacer ก่อนเท่านั้นนะครับไม่งั้นมูมอก็จะ ย่ำแย่กันทันทีนะครับอันนี้เนี่ยเราทำเป็นลักษณะว่าถ้าใครซื้อนะเราก็จะ add นะครับ add เครดิต หนึ่งพัน บาทให้กับ Account นะครับหรือว่าให้กับ กระเป๋าของ Pacer ท่านนั้นในวันรุ่งขึ้นทันทีนะครับนี่คือสิ่งที่มูมออยากจะ ส่งมอบสิ่งดีๆสิทธิพิเศษนะครับให้กับ ให้กับ สมาชิกของมูมอของเรานะครับอันนี้ก็ <coughs> เราก็จะเห็นกันเร็วๆนี้นะครับอันนี้ก็เป็น plan ที่เราจะเริ่มทำเข้ามานะครับอีกเรื่องหนึ่งนะครับสิ่งที่เราอยากจะเน้นย้ำนะแล้วก็เราอยากจะสนับสนุนนะครับให้ Pacer ของเราลองคิดนะว่าเราทำแบบนี้กันดีหรือเปล่านะครับก็คือนะ นอกจากการที่เราชวนอย่างเดียวเนี่ยอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะพูดถึงเรื่องโปรโมชั่นการชวนด้วยนะครับตรงนี้เนี่ยเราแต่แต่ยังไงก็ตามเนี่ยนะครับเรายังขออุบไว้ก่อนนะเรื่องการชวนนะครับแต่ว่าเราจะสนับสนุนนะครับทั้ง คนที่ชวนกับคนที่แนะนำนะครับคนที่ชวนหมายถึงว่าสายขยายว่างั้นเถอะนะครับเราก็จะมีตั้งนะเราก็จะมีตั้งโปรโมชั่นตั้งรางวัลให้กับสายขยายซึ่งอันนี้เนี่ยก็เดี๋ยวต้องติดตามรอดูในเดือนหน้านะครับตอนนี้ทีมงานบอกผมว่ายังบอกตอนนี้ไม่ได้อ่าตอนนี้ยังบอกไม่ได้นะครับเดี๋ยวต้อง ต้องต้องเฉลยกันเดือนหน้านะครับต้องเฉลยกัน อีกวันสองวันนี้แล้วนะครับอดใจรอกันนิดนึงนะครับส่วนเรื่องของ สายที่ชอบแนะนำนะครับสายที่ชอบขายสินค้าเนี่ยนะครับในเดือนธันวาคมของเราเนี่ยเราจะมีโปรโมชั่นของสินค้ารัวๆเลยนะครับเราจะมีกันทุกอาทิตย์เลยนะครับที่ผ่านมาเราอาจจะมีโปรหนักๆแค่ช่วงต้นเดือนหรือปลายเดือนเท่านั้นใช่ไหมครับแต่ว่าเดือนหน้าเนี่ยเราก็จะมีนะเราก็จะมี โปรโมชั่นนะครับของสินค้านะของสินค้าที่เราคัดสรรมาเนี่ย